มาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการก็คือช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะครับโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของเมย์แบงก์กิมเองนะครับเรียกว่าวันนี้แนะนำหุ้น 2 ตัวนะครับตัวแรกคือตัวบ้านปูนะครับต้องบอกเลยว่าดูจากกราฟแล้วนะครับโมเมนตัมเนี่ยแข็งแกร่งนะครับเรียกว่ามองแนวรับที่ 11 บาท 50 สตางค์แนวรับต่อไปอยู่ที่ 11 บาทสำหรับแนวต้านบ้านปูอยู่ที่ 12 บาท ถ้าเกิดว่าผ่านไม่ได้เจอกัน 12 บาท 40 สตางค์ซึ่งวันนี้ราคาหุ้นของบ้านปูต้องบอกเลยว่าแม่ปิดแบบเขียวนะพูดง่ายๆนะราคาหุ้นอยู่ที่ปิดที่ 11 บาท 80 สตางค์เพิ่มขึ้น 40 สตางค์ที่เป็น 3.51% นะครับในส่วนของเทคนิคสุดแซ่บตัวที่2นะที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของ TQM นะครับต้องบอกเลยว่าสัญญาณเทคนิคบอกเลยว่าให้เก็งกำไรในจังหวะย่อตัวนะเก็งกำไรจังหวะย่อตัวนะครับผมซึ่ง ทางด้านของคุณอภิวัฒน์มอง แนวรับ TQM ที่ 119 บาทแนวรับไปที่ 117 บาท 50 สตางค์สำหรับแนวต้านของ TQM อยู่ที่ 122 บาท 50 สตางค์แนวต้านถัดไปอยู่ที่ 125 บาท 50 สตางค์ซึ่งวันนี้ราคาหุ้น TQM ปิดที่ 120 บาท 50 สตางค์ลดลง 1 บาท 50 สตางค์คิดเป็น 1.23% นะครับนี่คือ 2 เทคนิคสุดแซ่บที่คุณอภิวัฒน์ทวีศิริเวชแนะนำนะเดี๋ยวผมเชื่อว่าในช่วงวันหยุดยาวนะ3วันทำการนะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะนักลงทุนนี่คงต้องไปนั่งทำการบ้าน ตรวจดูที่ว่าลายเส้นของเทคนิคที่คุณอภิวัฒน์ให้มาเนี่ยเหมือนกับที่เราตีเส้นไว้หรือไม่นะเพื่อที่จะกำหนดยุทธศาสตร์และวางแผนในการเล่นในการเทรดสำหรับในวันจันทร์ในจุดนี้นะครับนี่คือช่วง ที่ 2 ของรายการนะช่วงหัวหุ้นเทคนิคสุดแซ่บ